น่ารักจังเลย ดูดิ ดูดิ อิมบุญหาวค่ะไอ้ หอยเป๋าฮือครั้งแรกของอิม หอยนางรมหอยนางรมใหญ่มากเลยค่ะ ว้าว ดีงามพระรามเก้ามากเลย
โอเคไหม
ว้าวจะมาต้า
Yes mama
เสือใช่ไหม tiger tiger ภาษาจีนชื่อ什么知道吗
Yes
เลียงจือ
หนูเคยฟัง หนังจะเล่า
แล้วเหลาหูชื่อ什么意思ล่ะคะ เหลาหูแปลว่าอะไรคะ
เป็นว่าเสือ
จูไส้เผาฉ่างสนามแข่งหมูค่ะ ไปดูสนามแข่งนี่บุญขั้น ตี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 กลัวไหลเจ้าจูหรอดูน้องวิ่งมาหาหมูแล้วใจหนาหลี่โยจู ตรงไหนมีหมูคะไหนชี้ให้แม่ดูหน่อยสิ ว้าว
หาคำตอบนะครับเป็นคำตอบที่ถูกต้องครับขอเสียงปรบมือครับ
โอ้
ดูไกลๆแล้ว
โชว์จระเข้คืออะไรคะ อ้อหยีเปียวเหยียนเหลาหูเปียวเหยียน ตาเซี่ยงเปียวเหยียนฉางนี่ตรงนี้เป็นสนามโชว์มีศูนย์อาหารด้วย อ้อหยีเหินต้า อิมบุญดูเขาให้อาหารหนูเห็นไหม บุญดูดิที่พี่เขามีเต็มเลยอะ ดูพี่คนสวยเขามีแมงป่องเกาะเต็มเสื้อเนี่ยบุญดูออกป่ะ อยากให้แมงป่องมาเกาะเสื้อหนูป่ะ เอาไหมคะ กลัว แมงป่อง โอ้มีไข่จระเข้ด้วยนะบุญ จระเข้ตัวเล็กอิมบุญกำลังจะไปให้นม เหลาหู โอ้ย ให้ตัวไหนดีคะเอาตัวนี้ก็ได้ตัวนี้หิวแล้ว แต่เขาไม่ให้จับนะลูกอย่าไปจับนะคะ โอ้ยกินใหญ่แล้ว
นี่พอจับด้วยพอจับ
โอ้ยน่ารักจังเลยดูดิดูดิ อิมบุญหาวค่ะไอ มีไหมคะโยมาโยเหลาหูมานู่นไงเหลาหู โอ้โหใหญ่มากเลย ด้วยไปอยู่ในน้ำด้วย เก่งมากเลย ให้เองอิงบุญให้เอง โอ้โอ้พี่ช้างกินใหญ่เลย
ให้แม่ให้อัน
ให้แม่ให้อันหนึ่งได้ไหม เดี๋ยวให้แม่ให้อาหารช้าง ว้าว เราหูเต็มเลยเนี่ย โอ้ขึ้นมาแล้วขึ้นมาแล้ว โอ้ตัวใหญ่มากเลยอะ เขาตัวใหญ่กว่าคนอีกอะบน โอ้ เขายืนได้ด้วย เฮ้ยเดินถอยหลังด้วยอะ โอ้ ตัวใหญ่กว่าคนอีกนะ ไปดูเขาวนรอบเลย เขาห้ามจับกระต่ายนะคะ ซากุระจังจะกินอะไรคะ แล้วก็ <laughs> อิงสวัสดิ์พวกเรา ค่ะ เห็นไหมพอแม่มามันสั่งแต่ซูชิ อันนี้คือญี่ปุ่นแท้ไง
<laughs> ไม่ใช่หรอกแล้วก็มา
ดูเรา เมนูเยอะมากมากเลยค่ะ ว้าว
แม่คะหนูกินข้าวหมดแล้ว
เนี่ยของญี่ปุ่นทั้งนั้นเลยเนี่ยของซากุระด้วยไม่เผ็ดอุ้ยอันนี้อะไรเนี่ยลืมไปแล้วนี่แม่อยากชิมไอ้เต้าหู้อะไรเนี่ยเต้าหู้ซอสญี่ปุ่นไม่เคยกินเต้าหู้เย็นหมึกปลาร้า
ทำอะไรคะของหนูกันนะคะ
เดี๋ยวมาครับเขาสั่งมาแล้ว
สั่งมาให้หนูใช่ไหมคะ
แม่เรียกหอยปีกนกป่ะแม่
ไม่รู้ภาษาไทยฉันไม่รู้อะไรเนี่ย
หนาว กินนมฮอกไกโดอร่อยมาก เป็นรูปหอยด้วย ว้าวออกมาแป๊บเดียวค่ะขับรถไม่ถึงนาทีเจอทะเลแล้ว เดินขึ้น นู่นนะที่ดูดตู้อยู่อ่ะ ดูมากเลยค่ะชอบใช่ไหม ร้อนไปหน่อยไปเถอะ วิวดีดี หอยนางรมหอยนางรมใหญ่มากเลยค่ะ แน่นแน่นเต็มคำ ไอเป่าฮื้อ เดี๋ยวเผ็ดกินหอยเป่าฮื้อไหม กั้งจานใหญ่มาก พ่อกินคนเดียวนะเนี่ย ขนาดสับมาขนาดนี้ยังลำบากเนาะของอร่อยนี่กินยากเนาะ อื้อหือ กั้งค่ะ